สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้แม่บ้านจะมาเอ่อ เล่าถึงว่าที่แม่บ้านกินตัว จีไนท์นะคะ ตัวนี้เนี่ย ปกติอะช่วงหลังๆแม่บ้านจะ นอนเร็วนะคะ แล้วก็ ตื่นแบบตีสองอะไรเงี้ย แล้วก็จะไปง่วงอีกทีประมาณตีสี่อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้แม่บ้านก็เลยจะหาตัวช่วยนะคะ ก็มาได้ตัว จีไนท์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแบบขวดนะ ส่วนตัวแบบขวดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้จะมาเล่าเรื่อง จีไนท์ ก่อนนะคะ จีไนท์ เนี่ยกินแล้วจะว่าหลับดีไหม มันก็หลับปกติแต่ว่า รู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันสดชื่นนะคะ มันไม่อ่อนเพลียเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็คิดว่ากินแค่สามวันพอค่ะ หนึ่งซองมีสองแคปซูลนะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ มาบอกเฉยๆเนาะ เผื่อใครที่ต้องการจะลองกินดูนะคะ มีขายตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ลองลองดูนะคะ อันนี้ก็ มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะนอนหลับแล้วก็ตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่นนะ ราคาไม่แพง ลองได้ค่ะ ตอนนี้สว่างแล้วนะคะ เพื่อนๆ สิบโมงกว่าค่ะ แม่บ้านจะออกไปไดผมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องไปบ้านหม่าม้าค่ะเพื่อนๆ ไปให้อั่งเปาแล้วก็รับอั่งเปานะคะ เพราะว่าช่วงวันตรุษจีนไม่ได้ไปเลยค่ะ สามีทำงานยุ่งมากเลยนะคะ ย้ายเครื่องคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์เนาะ ก็เลยเอ่อเมื่อคืนนี้แกก็ ทั้งคืนเลยค่ะ เพิ่งขึ้นไปนอนเมื่อตอนเก้าโมงกว่าเนาะ ก็เลยไม่อยากกวนค่ะเพื่อนๆ ให้แกนอนหลับเนาะ พักผ่อน ช่วงนี้งานเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนกันเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่บ้านจะไป ไดผมซะหน่อย เมื่อคืนนี้สระเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำนองนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไวไหมเอ่ย <laughs> พี่เขาจะไดผมไวมากๆเลยนะคะ ทำผมดีค่ะ แล้วก็ไม่แพง ไดอย่างเดียวเจ็ดสิบนะ ถ้าสระไดเดี๋ยวนี้ผมยาวแล้วนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปซื้ออาหารแมวให้เจ้าสัวนะคะ ร้านมันจะอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านแหละค่ะ ก็รับคนละครึ่งด้วยเนาะ เราไปดูว่า มีอาหารที่เจ้าสัวกินประจำหรือเปล่านะคะ ร้านกาแฟเปิดใหม่ด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้มาลองค่ะ สีส้มๆเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็ วันนี้สิบโมงกว่ารถโล่งนะคะ เขาไปทำงานกันหมดแล้วเนาะ บางคนก็หยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์เนาะ ร้านข้างหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจอดรถก่อน เอ่อ คงต้องจอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปเนาะ ถึงบ้านค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยผมเริ่มยาวแล้วนะคะ สีก็ เริ่มที่จะเปลี่ยนแล้วเนาะ เพราะว่าผมใหม่มันขึ้นมาเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวไว้ว่างๆเราค่อยไปโกรกผมกันนะคะ ก็จะให้ดู ที่ไปซื้อ อาหารแมวมานะ นี่ค่ะ จะกินรุ่นฟิตนะคะ หรือรุ่นที่แมวทำหมันแล้วเนาะ ก็อันไหนก็ได้ บางทีก็ผสมให้เจ้าสัวกินนะคะ ถ้ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นที่ เลี้ยงในบ้านอายุเจ็ด เจ็ดปีขึ้นไปนะคะ ก็จะมีอันนั้นมันจะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมั้ง สองกิโลนะคะ อันนี้สองกิโลราคาใหม่เป็น สามร้อยสี่สิบเก้าบาทเองค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ ใช้คนละครึ่งได้นะ เราก็เลยประหยัดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่ะเพื่อนๆเที่ยงแล้วเนาะ วันนี้ตอนเที่ยงแม่บ้านไม่กินข้าวนะ กินกุยช่ายตลาดภูค่ะเพื่อนๆ สาม สามอันเลยเนาะ สามตัวเลยนะคะ เจ้านี้อร่อยค่ะ แป้งบางไส้เยอะ แล้วก็น้ำจิ้มเด็ดนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ใครชอบกินกุยช่ายมากินด้วยกันเร็ว ค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็แดดแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่บ้านจะออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้แต่เช้าแม่บ้านสั่งอะไรมากินนะคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราสั่งอาหารจากหน้าหมู่บ้านนะคะ น้องเขาทำขายอยู่หน้าหมู่บ้านเนาะ แต่ว่าให้เบอร์ไว้นะ เขาก็มาส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เช้าเลยเนาะ เพราะวันนี้เดี๋ยวแม่บ้านจะออกไปบ้านหม่าม้านะคะ เพราะว่าตรุษจีน ก็ไปทานอาหารร่วมกันนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวนะแม่บ้านจะให้ดูนะ ก๋วยเตี๋ยวบกค่ะเพื่อนๆ น้องเขาให้ผักมาเยอะน่ากินมากๆเลย นี่ น่ากินไหม นี่ก๋วยเตี๋ยวบกนะคะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวรออันนี้ไว้ให้ลูกๆกินนะคะ เพราะว่า เขายังไม่เคยกินเนาะ ก็สั่งมาให้เขาลองกินอีก อีกกล่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อีกกล่องนึงนะ กล่องนี้นะ กล่องนี้เป็นอ่าลุยสวนไส้แตกค่ะ <laughs> นี่ นี่ เยอะเลย มีน้ำจิ้มนะคะเพื่อนๆนะ มีน้ำจิ้มอยู่ในนี้นะคะ ชอบผักค่ะ น้องเขาให้ผักเยอะ ชอบมากๆ นี่ เนี่ยน่ากินไหม น่ากินมากๆค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ วันนั้นแม่บ้านกิน ทีเดียวสองกล่องเลยนะคะ อันนี้เป็นสลัดโลค่ะ ก็จะมีปูอัดนะคะ มีหมูยอ มีไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกจะมีสองอย่างเนาะ ลมควันกับไม่ลมควันนะคะ แล้วก็เด็ดตรงเนี้ยค่ะ อ่า มันจะเป็นน้ำ น้ำจิ้มดิป อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ วาซาบิค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเช้านี้แม่ว่าแม่บ้านก็ว่าจะกินไปสักสองอันนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ใครชอบอาหารประเภทนี้เนาะ อ้วนน้อยนะคะ อาหารอ้วนน้อยมากินด้วยกันค่ะ เราก็จะมีน้ำ น้ำราดมาด้วย น่าจะเป็นทางเหมือนกับซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆ กิน อ่า เป็นก๋วยเตี๋ยวบกเนาะ นี่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวบกนะคะ กล่องละห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ เนาะ แล้วก็ สลัดโลสามสิบห้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เจอกันวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ วันนี้ตอนเช้า ยี่สิบสี่ องศาค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดก็แรงขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่บ้านสั่งอาหารมาแต่เช้านะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารอ้วนน้อยนะคะ ก็จะมีสลัดโลเนาะ ซอสเขาจะอร่อยนะคะ เป็นซอสวาซาบิเนาะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ แล้วก็จะมีลุยสวนไส้แตกนะคะเพื่อนๆ อ๋อ อันนั้นเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวยำแห้งค่ะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ แม่บ้านก็ยังไม่ได้ลองกินเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะลองกินนะคะ เดี๋ยวสายๆเราจะออกไปข้างนอกค่ะ วันนี้จะไปพบผู้ใหญ่นะคะ ไปบ้านมาม่าค่ะ เพราะว่าตรุษจีนก็จะมีการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามไปดูที่บ้านมาม่าด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ เช้านี้ลูกสาวของแม่บ้านสอบเนาะ ก็มาส่งที่มหาวิทยาลัยแต่เช้านะคะ วันนี้ตอนนี้ยัง แปดโมงพอดีนะคะ ก็ว่าจะมาตักบาตรพอดีได้รับข่าวร้ายจากทางภาคเหนือนะคะ ว่า คนรู้จักสมัยก่อนเนี่ยที่ที่อยู่ หมู่บ้านเก่าด้วยกันเนี่ยนะคะ บ้านตรงข้ามกันเนี่ย แล้วก็นับถือกันมาตลอดนะคะ คุณยายเขาก็เสียเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะตักบาตรให้ท่านสักหน่อยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินที่ตลาดกันเลยค่ะ ด้านหน้าก็เป็นตลาดดอกไม้นะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรา ไปหาของตักบาตรกันค่ะ ปรากฏว่าไม่ทันพระค่ะเพื่อนๆแปดโมงแล้วเนาะ พระไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินซื้อกับข้าวกลับบ้านแล้วกันค่ะเพื่อนๆ เพราะวันนี้ปอเปียะพี่เขามาขายด้วย วันนี้วันจันทร์นะคะ ถ้าวันพุธกับวันเสาร์ก็จะมี ตลาดนัดด้านหลังเนาะ อันนี้เราก็ เลิกซื้อกับข้าวก่อนค่ะเพื่อนๆ ตลาดนี้สะอาดมากๆค่ะ แล้วก็ คนน้อยด้วย หุงข้าวไว้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูว่า ซื้ออะไรไปกินกับข้าวอาจจะเป็นอ่ะ เป็นกับข้าวแกงถุงเนาะ ซื้อกับข้าวร้านนี้นะคะเพื่อนๆ ใช้โอนได้เนาะ อะไรคะเพื่อนๆ เอาไข่ลูกเขยด้วย เนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นของแห้งนะคะเพื่อนๆ ของแห้งแล้วก็พวกผักเนาะ ตลาดปลานะคะ ร้านนี้ค่ะเพื่อนๆ ทำจับฉ่ายเนาะ ก็จะเป็นตลาดปลาตลาดกุ้งนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าเราก็เหมือนกับว่า เคยเคยถ่ายไปให้ดูเยอะแล้วเนาะ มันก็ไม่ได้ถ่ายนะคะอ้อเกือบลืมเราต้องไปซื้อ เอ่อไข่ค่ะเพื่อนๆไข่หมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวดูซิว่าแพงไหมเพราะว่าแถวบ้านเราอ่ะ ไข่จะราคาถูกนะคะ เดี๋ยวเราดูเจ้านี้ค่ะเพื่อนๆอ๋อเบอร์ศูนย์ร้อยยี่สิบก็โอเคค่ะ ราคาพอกัน เดี๋ยวเราซื้อไข่ไปสัก แผงหนึ่งเนาะเอาเบอร์หนึ่งแล้วกัน ไข่เบอร์หนึ่งแผงค่ะพี่ เดี๋ยวเดินต่อค่ะเพื่อนๆสั่งข้าวไปให้เด็กๆเป็นตามสั่งเนาะอันนี้มี เอ่อซาลาเปาเอ่อปลาท่องโกด้วยนะคะปลาท่องโกไส้ติเนาะ เดี๋ยวดูข้าวเป็ดย่างค่ะ สุกี้แห้งกับผัดซีอิ๊วกลับบ้านนะคะทั้งหมดสี่กล่องเนาะ ซื้อปอเปี๊ยะเอาสองกล่องเลยค่ะ
ได้
ปอเปี๊ยะสองกล่อง
สแกนได้นะสแกนที่มือได้
ได้ได้เอาสแกนด้วย
แล้วก็นี้เอาไว้ แล้วก็
อันนี้พี่เขากำลังจะทำอะไรนะ
ถ่ายเห็นแม่ค้าด้วยก็ไม่ว่าไม่เป็นไร
<laughs> กำลังจะทำอะไรเบื้องยวนเนาะ
ใช่อันนี้ก็เก็บปากหม้ออยู่
เออข้าวเกรียบปากหม้อญวนนะคะของแท้ อร่อย
ของแท้จาก
เจ้านี้อร่อยทุกอย่าง
ของเรามีหมูยอด้วยนะเคยไปกินย่างหมูยออร่อย
เคยกินแล้วหมูยอเป็นนั้นน่ะเนาะโอ้ยที่ข่าวออกน่ากลัวว่ะ
อ๋อเอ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 ออย่างนั้นอย่างนั้นนะมัน
<laughs> เนาะ
เขาทำแบบว่าเขาทำแบบว่าไม่ได้จดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เหมือนลักลอบทำอะไรอย่างเงี้ยสกปรกเนาะ
ค่ะ
ทีนี้คนก็
พี่เขาทำสะอาด
แต่นี่คือ
ดูถั่วเขาดิ
อันนี้เราทำเองเนาะถ้าโอเค
ค่ะ
ถ่าย
ดีแล้วขายทุกวันจะได้บอกต่อกันเยอะ
ได้ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตอนห่อด้วยก็ดี
ๆเออเนี่ยเดี๋ยวจะถ่าย บางทีเราไม่กล้าถ่ายเนาะเกรงใจเขา
ไม่ต้องเกรงใจนะไม่เป็นไร แม่ค้านะชอบ
จะได้ช่วยโฆษณาเยอะๆเลย เดี๋ยวดูดูพี่เขาทำนะพี่เขาทำเร็วมากของ
นะ
ค่ะไม่เป็นไรพี่ไม่รีบ
เติมน้ำก่อน
อ่า พี่ชัยภูมิอร่อยดี
อ๋อก็จะมีใช่ถ้าถ้าเกิดชัยภูมิ ทางภาคอีสาน
ก็จะมีคนยวนเหมือนกันนะทางนู้นน่ะ
ใช่ใช่ ทางนู้นยวนก็เยอะนะ
เออแต่หนูไปอีสานหนูก็ไม่พลาดนะพวกเนี้ย <laughs>
ใช่ถ้าทางนู้นถ้าของอาอาหารขึ้นชื่อก็จะเป็นปากหม้อ
เออ
อ่า
เออพี่ได้มีไลน์แมนอะไรกับเขาปะล่ะ ได้มีไลน์แมนอะไรกับเขาไหม
มีมีมีโรบินฮูด
เออ เออ
ไลแมน
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ต้องพึ่งพวกนี้เนาะ
ใช่
โอเคค่ะ
แต่ส่วนมากก็จะขายหน้าร้านมากกว่าเป็นลูกค้าประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไลแมนก็จะมีโรบินฮูดก็สามเจ้าบ้างสองเจ้า
ก็สั่งได้ อืม เนี่ยกินแทนข้าวไม่อ้วน <laughs>
อันนี้อันนี้กินเองใช่ปะ
กินเอง
และปอบไปทอดอะของใคร
กินเองแล้วก็ลูกชอบมากปะเปี๊ยะชอบลูกชอบกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่านี้บอกตรงเพราะว่ามันเนื้อก็อร่อยแป้งก็อร่อย
ขอบคุณมากเลย
เพราะบางเจ้าอ่ะกรอบอย่างเดียวข้างในมันแบบหลงเหลง แล้วก็อมน้ำมันด้วย
อืมแม่ค้าวันนี้ยิ้มทั้งยิ้มทั้งวันแล้ววันเนี้ย
ยิ้มทั้งวันยังบอกกับเพื่อนๆเลยบอกเจ้านี้มากินเจ้านี้เจ้านี้โอเคแต่ว่าปีที่แล้วมามั่งไม่มามั่งอะเนาะเราก็นั้น
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ก็มาขายทุกวันนะจะไม่ได้หยุดเพราะว่าหยุดเยอะแล้ว
ค่ะ เอ๊ะ <laughs> หยุดอิ่มหยุดอิ่มแล้ว
ใช่
แป้งมันนุ่ม เนี่ยไปกินที่ร้านอาหารแพงแพงพี่
ใช่
จานหนึ่งอ่ะ มีอยู่สี่ตัว เกือบร้อย
เก้าสิบแปดสิบบาท
เกือบร้อยบาทนะ
ก็เหมือน
มีสี่ตัว
ก็เหมือนค่าค่าร้านค่าลูกน้อง
ค่าแอร์ค่าอะไรเขาอีก เนี่ยพี่เขาก็ห่อแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยววันหลังวันหลังมาสั่งพิซซ่าจะจะถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยพิซซ่าแผ่นข้าวเกรียบอันนี้นะ
เออ
ยัง ไม่ทานแล้ว
มีเยอะเลย พี่เขาทำเก่งไง ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆ โอ้เดินไปซื้อ น้ำชาเย็นนะคะ อันนี้เป็นอาหารเหนือนะ เป็นร้านอาหารเหนือนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆไส้อั่วเลยค่ะเพื่อนๆซื้อไส้อั่วซื้อแกงฮังเลเนาะ แล้วก็มีเอ่อ กากหมูด้วยค่ะ กากหมูสามสิบบาทเองเอาไส้อั่วสองขีดเนาะ มีลาบหมูมีตำขนุน น้ำพริกอ่องก็มีค่ะ มาซื้อข้าวสารค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้ซื้อเลยเนาะเดี๋ยวพาเด็กๆมาซื้อข้าวสารค่ะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ถังละหกร้อยแปดสิบเนาะ รับคนละครึ่งได้นะคะเนี่ย มีสองร้านติดกันนะแล้วก็รับคนละครึ่งด้วยค่ะ นี่เราซื้อชาร้านนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะกินชาเนาะ เดี๋ยวว่าจะซื้อลอตเตอรี่สักสองสามใบค่ะ วันนี้ไม่มีตลาดนัดนะเพื่อนๆถ้ามีก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นริมทางรถไฟเนาะ เนี่ยที่แม่บ้านเคยมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นสถานีศาลายานะ ก็จะยาวเต็มไปเลยค่ะทั้งสองฝั่งเลยนะคะเพื่อนๆรถไฟจะมาแล้วค่ะเพื่อนๆ
รถที่การโดยสารในชานชาลาที่สองครับโปรดทราบรถเที่ยวในชานชาลาที่รถไฟเป็นชุมรถด่วนสี่สามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีบางบำรุงปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ
บางบำรุเขาอยู่ตรงแถวบางกรวยนะคะเป็นสถานีใหม่เนาะ บางบำรุ ตอนนี้มีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ จะเป็นพวกขนมหวานนะคะเพื่อนๆนะ ขนมหวานไทยนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็จากขนมหวานไทยก็จะเป็น อีกฝั่งเป็นผลไม้นะคะ ผลไม้ก็เยอะๆเลยค่ะ เพียบเลยค่ะ มีทุกอย่าง ทอดร้านนี้น่ากินน่ากินค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไม่รู้ผสมกันได้หรือเปล่า อันนี้ผสมกับมันสามสิบได้ไหมคะ มีข้าวเม่าด้วยค่ะ แล้วก็เผือกหิมะเนาะ ของเก็บไปแล้วหนึ่งรอบนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เป็นรอบที่เหลือค่ะ เพื่อนเรามาแวะหน้ามอเนาะ หน้ามอตอนเช้าก็จะมีของขายแบบนี้นะคะ มีข้าวมันไก่ <coughs> ข้าวมันไก่ทอดสลัด พวกอาหารเช้านะคะ เนี่ยค่ะ ยาวไปเลยนะคะเพื่อนๆ ถึงประมาณสิบโมงอะค่ะ ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังถนนเนาะ อันนี้ด้านหน้านะ อันนี้เป็นด้านตึกแถวนะคะ ก็ร้านอย่าง ร้านแถวนี้จะขายตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆ เราจะเดินไปแบงค์แป๊บหนึ่งค่ะ ไปอัพบุ๊กหน่อย มีร้านสักมีร้านเยอะแยะเลยนะคะ มีร้านผลไม้ร้านเอ่อร้านเบเกอรี่เขาขายแล้วนะ